สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ ช่องกอไก่ Channel นะครับเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ by Khokai Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา ทำแปลงผักนะครับทำแปลงผักแบบยกแคร่นะครับ ยก แคร่ด้วย ทำเป็นแปลงยกสูงนะครับ จากไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแปลงแรกที่ผมจะทำ ในการยก แคร่เขาเรียกว่ายกทำเป็น เพื่อให้การจัดการผักง่ายขึ้น แล้วก็ป้องกันพวก ไก่นะครับ ไก่ที่เรามีเราเลี้ยงอยู่นะครับ แล้วก็พวกหอยทากต่างๆ แล้วก็สามารถดูแลจัดการ ได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะมาทำแปลงวันนี้นะครับสำหรับไม้ไผ่ที่ตัดมาก็ เตรียมไว้ก็น่าจะได้ประมาณสักแปลง2แปลงนะครับ เพราะว่าไปตัดมาทีนึงก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ จุดประสงค์ของการใช้ไม้ไผ่นะครับ ก็เพื่อว่าเรามีไม้ไผ่อยู่แล้วนะครับ เราจะได้ประหยัดต้นทุนส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะไปทำเป็นโครงเหล็กอะไรต่างๆ มันก็ต้องใช้ทุนพอสมควรนะครับ ในการทำแปลงผักสำหรับคนที่อยากพึ่งตนเอง อยากประหยัด แล้วมีไม้ไผ่อยู่แล้วนะครับ ก็เลย ผมก็เลยอยากลองทำดูบ้างนะครับสำหรับแปลงไม้ไผ่ตรงนี้ เป็นไอเดียนะครับ เพื่อ ถ่ายทอดไอเดียของตนเองนะครับ ว่ามันจะได้ผลและเหมาะสมแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะ ทำแบบ ไม่สูงมากนะครับ อาจจะประมาณสัก 3-4 นิ้วนะครับ ประมาณพอให้ ประคองขอบนะครับ ให้ วัสดุปลูกจะได้ไม่หล่นนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะปูพื้นด้วยสแลนนะครับสแลน ไม้ไผ่ตัวนี้ห่างกันประมาณ 20 เซนนะครับ ความช่องแต่ละช่องนี้นะครับ ก็ประมาณ 20 เซน ก็ประมาณ 120 เซนนะครับ ก็น่าจะ เหมาะสมสำหรับการทำแปลงผัก แบบต้องเดินทั้งสองฝั่งนะครับ ความสูงก็ทางนี้อาจจะสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ต่ำนะครับ ทางโน้นอาจจะดูแบบเตี้ยๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราต่างระดับเนาะ ตัวนี้ผมได้ยึด เฉพาะตรงขอบ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ใช้ซีไลน์นะครับ ยาวๆเลยนะครับยึดตีโค้งรับ นะครับก็ยึดด้วยสกรูนะครับ ก็ใช้สว่านแบตเตอรี่นะครับทำงานง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ เสาตรงกลางก็คือเสาที่3นะครับ เสาที่2นี่ก็คือไม่ได้ยึดอะไรเลยนะครับนี่ อันนี้ก็คือยึดเฉพาะตัวคานกับตัวเสาเฉยๆแต่ว่าข้างบนนี้ไม่ได้ยึดก็เหมือนกับรองไว้เฉยๆนะครับซึ่งมันมีความ แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องที่ว่าจะต้อง ยึดพอเราเอาวัสดุเพาะวางทับลงไปมันก็จะทำให้ ตัวนี้เป็นตัวรองเฉยๆนะครับ ก็ แน่นพอสมควรนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับแปลงผัก ผมว่ามันโอเคแล้วแหละ แข็งแรงแล้วแน่นแล้วทั้งนี้ต่ำหน่อยนะครับ ก็ นี่นะครับโยก ตัวก็ไม่ค่อยโยกเท่าไหร่นะครับ ถือว่าแข็งแรงเพราะว่าฝังลงลึกเหมือนกันนะครับ ประมาณ 30 เซนส่วนตรงนี้อาจเกือบประมาณ40 เซนเลยนะครับ ตรงนี้ตรงดินสูงเนี่ยนะครับ ก็มีข้อที่จะต้องปรับปรุงนะครับ ก็ตรงที่เป็นรูนี้นะครับ เพราะว่ารูตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราปล่อยไว้มันอาจจะมีสัตว์ อะไรมาอาศัยอยู่อาจจะเป็นหอยทากอาจจะว่าพวกค้างคาวพวก หรืออาจจะมีงูมาอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นต้องหาอะไรมาปิด นะครับ อาจจะเป็นพลาสติกนะครับ ยัดป้องกันไว้ไม่ให้อะไรเข้าไปอาศัยอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่ผมจะต้อง ทำการ แก้ไขนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ยัง สำเร็จไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ยังเหลือ พอดีผมสกรูยึดผมหมดนะครับ ผมต้องไปหาสกรูมาก่อน นะครับ มาทำการยึด ไม้ไผ่ที่เตรียมมาคิดว่าจะได้2แปลงน่าจะได้สักแปลงเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆทำไปตามกำลังของเราก็แบบพึ่งตนเองเนาะก็ต้องใช้ วัสดุที่เรามีอยู่แรงงานที่เรามีอยู่นะครับ ช่วย ทำออกมาตามไอเดียที่คิดไว้นะครับ แล้วก็ จะออกมาแข็งแรงทนทานแค่ไหนก็คอยติดตามกันดูนะครับสำหรับแปลงไม้ไผ่นะครับ แปลงไม้ไผ่ยกสูง อาจจะอยู่ได้ไม่ถึง3ปีนะครับ ผมกะว่าสัก2ปีหรือปีกว่าๆเนี่ย ผมก็โอเคละสำหรับแปลงไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ ก็มีพื้นที่ตรงนี้อีกนะครับ ก็กะว่าจะได้อีกสัก2แปลงนะครับ เป็น3แปลง ทางนี้แล้วก็ทางโน้นอีกอาจจะต่อออกไปอีก ยาว4เมตรเหมือนกันนะครับ ก็จะให้มันได้ประมาณสัก 5-6 แปลงเนาะ เพื่อที่เราจะได้มีแปลงผัก จัดการง่ายๆนะครับ ไก่ก็จะได้ไม่กระโดดขึ้นมานะครับ ถ้าเขามีอะไรอยู่ข้างล่างกินเขาก็คงไม่ขึ้นมาข้างบนนะครับ มันก็จะเป็นการป้องกันส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่เขาจะกระโดดขึ้นมาเขี่ยมาคุ้ยเขี่ยอะไรต่างๆนะครับ เพราะส่วนมากเขาจะชอบพื้นดินมากกว่านะครับ ยิ่งถ้ามีพื้นดินมีไส้ดงไส้เดือนอะไรเป็นพวก สัตว์เล็กๆน้อยๆอยู่ใต้แปลงเงี้ยครับก็อาจจะ ปล่อยเขาออกมาคุ้ยเขี่ยหรือไม่งั้นก็อาจจะต้องล้อมเขาเก็บไว้นะครับ เพราะว่าในส่วนของแปลงที่ว่าทางโน้นนะครับ ต้องปลูกไว้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ในส่วนที่ว่าผักเริ่มโตเริ่มอะไรแล้วเขาก็ อาจจะต้องคอยระวังเรื่องไก่พวกนี้เหมือนกันนะครับ ผักตรงนี้ก็ อาจจะยังไม่สวยเต็มที่เท่าที่ควรนะครับ เพราะว่า มันปลูกครั้งแรกเนาะ นะครับผมก็จะทำงานรดน้ำหน่อยนะครับ พอดีผมได้เปลี่ยนหัวสปริงเกอร์เป็นแบบ พ่นด้านข้างนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้น้ำเขาเสียมากนะครับ ก็เหมือนกับจะลดไม่เยอะนะครับลดไม่เยอะ ผักก็น่าจะโตได้ส่วนหนึ่งแล้ว เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นหน้าหนาวแล้วนะครับ ผักก็ดูสดชื่น นะครับ ซึ่งแดดร้อนๆตอนกลางวันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า เข้าสู่หน้าหนาวเหมาะสำหรับการปลูกผัก นะครับเป็นพวกผักสลัดพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็พอ ให้เขาได้ชุ่มชื้นนะครับ ตอนเย็นๆ เราไม่ต้องฉีดสายยางแล้วนะครับ ง่ายในการ จัดการนะครับ
สำหรับแปลงผักตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องรอดูติดตามคลิปต่อไปนะครับ ก็จะทำขอบนะครับ แล้วก็ปูผ้าสแลน เสร็จแล้วก็จะต้องผสมดินนะครับ ในการที่ จะเตรียมเป็นวัสดุปลูกนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากติดตามช่อง Khokai Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อในคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ